ดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ อยู่เส้นถนนอินโดจีน เป็นเปิดงานวันแรกค่ะ เดินเที่ยวกินเล่นชมวิวแม่น้ำโขงนะคะ เป็นอุโมงค์ไฟนะคะ มีภายในงานก็จะมีอาหารพื้นเมืองของจังหวัดเราที่ขึ้นชื่อ และก็มีสินค้าโอท็อปมาเปิดแล้วนะคะ งานนี้นำทีมโดยคุณท่านเลขาภูมินนทภูมินะคะ เราต้องชาวมุกดาหารเราต้องขอบคุณท่านเลขานนทภูมินะคะ ที่มีโครงการดีๆให้คนจังหวัดมุกดาหารเรามาเที่ยวนะคะสวัสดีค่ะ
ไลฟ์สดครับ ไลฟ์สดไลฟ์สดครับผม
ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะทุกคนนะคะมาเที่ยวจังหวัดมุกดาหารนะคะมุกดาหารของเรา